ตอนที่ 423 มันเป็นไปได้ยังไง หลัวเฟิงนั่งขัดสมาธิอยู่ แต่รัศมีของเขากลับแตกต่างอย่างสิ้นเชิง ในอดีตรัศมีของหลัวเฟิงนั้นหนักอึ้งและกว้างใหญ่ หนักยิ่งกว่าโลกต้นกำเนิดแม้แต่บรรพบุรุษโบราณเหล่านั้นก็ยังรู้สึกปวดหัวเมื่อเห็น รู้ดีว่าแม้แต่บรรพบุรุษหลายสิบคนที่รุมล้อมอยู่ ก็ยากที่จะทำลายร่างของหลัวเฟิงได้ เพราะร่างของเขาติดอันดับต้นๆของห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขตในด้านความสามารถในการป้องกัน แต่บรรพบุรุษหลายคนกลับไม่เกรงกลัวความสามารถในการป้องกันที่แข็งแกร่งเช่นนี้ มีเทพอมตะอยู่ 30 ตนแล้วพลังป้องกันที่แข็งแกร่งจะนับรวมอะไรได้อีกล่ะ สิ่งที่บรรพบุรุษกลัวคือผู้ที่แข็งแกร่งในการสังหาร และหลัวเฟิงมีเพียงกระบวนท่าเดียวคือ ต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้าง ซึ่งอาศัยเพียงกระบวนท่าระเบิดตัวเองที่มีพลังงานสำรองเพียงพอที่ทุกฝ่ายต้องระวัง แต่บรรพบุรุษไม่ใช่คนโง่เมื่อได้เห็นครั้งแรก พวกเขาย่อมเตรียมตัวรับมือ ท้ายที่สุดแล้ว เต่าแห่งชีวิตและความตายหุนหยวนของข้านั้นมุ่งเน้นไปที่ชีวิตเป็นหลัก แม้ว่าจะมีวิธีการบางอย่างในการทำลายล้าง แต่พลังระดับสูงสุดก็มีช่องว่างสำคัญ หลัวเฟิงคิด พลังระดับสูงสุดแสดงถึงการเปลี่ยนแปลงเชิงคุณภาพ เช่นเดียวกับพลังโลหิตของดินแดนกระเรียนโลหิตเมื่อเทียบกับเต่าแห่งชีวิตและความตายหุ่นหยวนของหลัวเฟิงแล้ว ถือว่าด้อยกว่าในหลายๆด้าน แต่เมื่อเทียบกับหลัวเฟิงแล้ว เมื่อเทียบกับบรรพบุรุษหลายคน พลังงานสำรองพลังชีวิต และพลังฟื้นฟู และอื่นๆล้วนน่ากลัวอยู่แล้ว พลังทำลายล้างนี้เมื่อเทียบกับเส้นทางกระบี่หุ่นหยวนที่ข้าเลือกสรร ย่อมมีข้อบกพร่องอยู่มากมาย แต่ท้ายที่สุดแล้ว มันคือพลังทำลายล้างระดับสูงสุด เปลี่ยนแปลงพลังทำลายล้างของข้าไปอย่างสิ้นเชิง หลัวเฟิงเผยรอยยิ้ม เมื่ออาศัยพลังทำลายล้างเพียงอย่างเดียว เมื่อเทียบกับเทพจีนหมิงหวงและโม่หมานแน่นอนว่ายังด้อยกว่าอยู่บ้าง แต่เมื่อรวมพลังเต๋าแห่งชีวิตและความตายหุ่นหยวนเข้ากับพลังทำลายล้าง มันก็ต่างออกไป ร่างชีวิตของข้าแข็งแกร่งกว่าเทพจินและโม่หมันเกือบ100 เท่า ระเบิดพลังต่างๆของข้าสามารถเทียบเท่ากับที่พวกเขาที่เผาผลาญร่างอวตารต่อสู้หลักได้ ภายใต้พลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ควบคุมพลังทำลายล้างของพลังทำลายล้าง พลังนี้จะไปถึงระดับไหนกัน หลัวเฟิงไม่แน่ใจว่าตอนนี้เขาแข็งแกร่งแค่ไหน บรรพบุรุษผู้เชี่ยวชาญพลังระดับสูง2 ระดับ โดยทั่วไปแล้วสามารถเทียบชั้นกับขุนนางเทพได้ หากผสมผสานอย่างลงตัวบวกกับพรแห่งดินแดนลึกลับ โอกาสพิเศษบางอย่างก็อาจก้าวข้ามขุนนางเทพได้บรรพบุรุษอย่าง บรรพบุรุษไอพี บรรพบุรุษงูอนันต์ คาฟู ซากปรักหักพังปีศาจ และอื่นๆก็จัดอยู่ในประเภทนี้ บรรพบุรุษงูอนันต์มีพลังระดับสูง2 ระดับที่ผสมผสานกัน และข้ามีเต๋าระดับหุนหยวนและพลังระดับสูง มันน่าจะแข็งแกร่งกว่าพวกเขา หลัวเฟิงมีความเข้าใจที่คลุมเครือ เขาเชื่อว่าเขาสามารถเหนือกว่าคู่ต่อสู้คนอื่นๆได้ แค่2 คอนอสตาไลท์และซาโจ หลัวเฟิงไม่มีความแน่นอน แต่ไม่ต้องสงสัยเลยว่าด้วยพลังเส้นทางทำลายล้างระดับสูงที่สุด หลังจากแก้ไขข้อบกพร่องอย่างละเอียดถี่ถ้วน และผสานเข้ากับทิศทางชีวิตแล้ว จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นอย่างแน่นอน เทคนิคของหลัวเฟิงไม่เพียงแต่มีสาระสำคัญให้สนองตอบเท่านั้น แต่ด้วยรากฐานของสาระสำคัญพลังทุกหยดจึงลึกซึ้งอย่างยิ่ง และแฝงไว้ด้วยปริศนาการทำลายล้างขั้นสูงสุด ฟอ รัศมีของหลัวเฟิงยังแฝงไปด้วยแก่นสารแห่งการทำลายล้าง นี่ยังไม่ใช่สถานะที่แข็งแกร่งที่สุดของข้า หากข้าเชี่ยวชาญวิถีกระบี่หุนหยวน มันจะแข็งแกร่งยิ่งกว่านี้ หลังจากตระหนักถึงพลังแห่งการทำลายล้าง หลัวเฟิงจึงเข้าใจถึงอุปสรรคอันใหญ่หลวงที่สุดในการสร้างวิถีกระบี่หุนหยวนให้สมบูรณ์ การจะบรรลุวิถีกระบี่หุนหยวนอุปสรรคใหญ่ที่สุดของข้าคือตัวตนภายใน หลัวเฟิงคิด เหล่าเทพอื่นๆ เส้นทางที่พวกเขาถนัดที่สุดย่อมสอดคล้องกับหัวใจที่แท้จริงของพวกเขามากที่สุด และเส้นทางที่สองความสอดคล้องกับหัวใจที่แท้จริงของตนเองก็ลดน้อยลง เช่นเดียวกับหลัวเฟิง เมื่อเห็นมรดกที่เทพจินสร้างขึ้น เขาไม่ชอบพลังวิญญาณที่แฝงอยู่ในมรดกนั้น ทำลายสวรรค์และปฐพี เพราะพลังของตนเองสามารถทำลายทุกสิ่งได้งั้นเหรอ หลัวเฟิงไม่อาจยอมรับได้ ตัวตนภายในของข้าต้องสอดคล้องกับทิศทางแห่งการทำลายล้างอย่างเหมาะสม เพื่อสร้างเส้นทางกระบี่หุนหยวน ซึ่งโดยหลักแล้วคือการทำลายล้าง หัวใจของหลัวเฟิงเปรียบเสมือนใบมีด ที่สามารถตัดผ่านอุปสรรคทั้งปวงได้ ผ่านการฝึกฝนอย่างไม่สิ้นสุดในยุคสมัยก่อน หัวใจเปรียบเสมือนใบมีดที่คมกริบยิ่งขึ้น แต่หัวใจแห่งการเฉือนนี้ แทบจะไม่สามารถบรรลุถึงระดับสูงสุดของพลังแห่งการทำลายล้างได้ แต่ก็ยังไม่เพียงพอที่จะเข้าใจเส้นทางกระบี่หุนหยวนอย่างครบถ้วน เมื่อข้าสะสมพลังอย่างเพียงพอ ข้าก็พบว่าจุดอ่อนที่ใหญ่ที่สุดคือตัวตน ภายใน ความสามัคคีของหัวใจ และพลังเต๋า เมื่อนั้นจึงจะสร้างเต๋าได้ หลัวเฟิงครุ่นคิด ก่อนอื่นต้องสะสมพลัง ยิ่งสะสมมากเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เส้นทางการฝึกฝนของหลัวเฟิงเป็นแบบนี้มาตลอด ด้วยการเตรียมการในทุกด้านอย่างมากมาย เส้นทางจึงราบรื่นยิ่งขึ้น เสียงกระซิบ ด้วยความคิดของหลัวเฟิงคฤหาสน์ถ้ำแห่งนี้ก็สลายไปตามธรรมชาติ พลังงานกลับคืนสู่โลกแห่งการทำลายล้าง ท่านอู่หลานข้าจะสำรวจชั้นต่อไป หลัวเฟิงกล่าว ยินดีด้วยท่านหลัวเฟิง เมื่อหลัวเฟิงเพิ่งจะบรรลุ ความผันผวนที่มองไม่เห็นได้รบกวนเจ้าของโลกแห่งการทำลายล้างชั้นนี้ เทพอู่หลาน หลัวเฟิงคิดว่ามีความรู้ความเข้าใจในการฝึกฝนบ้างแล้ว จึงไม่เชื่อว่าหลัวเฟิงจะสร้างเต่าที่สองขึ้นมาได้ การสร้างเต่าระดับหุนหยวนระดับที่สอง ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญเช่นนี้ ไม่เพียงแต่เป็นเหตุการณ์สำคัญของหลัวเฟิงเท่านั้น แต่ยังเป็นเหตุการณ์สำคัญสำหรับค่ายผู้ฝึกฝนทั้งหมดอีกด้วย จำเป็นต้องแจ้งให้ขุนนางเทพคนอื่นๆทราบ ดินแดนลึกลับแห่งนี้มีนามว่าแดนแห่งการทำลายล้าง ได้รับการยกย่องว่าเป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในจิตใจของบรรพบุรุษมากมายในห้วงอวกาศหุนหยวนอันไร้ขอบเขต การได้ประทับอยู่ในดินแดนแห่งนิรันดร์บ่งบอกถึงความเป็นอมตะ การได้ครอบครองชั้นหนึ่งในดินแดนแห่งการทำลายล้าง บ่งบอกถึงความแข็งแกร่งระดับ 30 อันดับแรก สิ่งสำคัญคือต้องรู้ว่าแม้แต่สิ่งมีชีวิตที่มีชื่อเสียงอย่าง ปรมาจารย์ภูเขาคุกบัว และจักรพรรดิสัตว์อสูรบรรพกาลก็อยู่ในเพียง 5 ชั้นแรกเท่านั้น ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองนี้แสดงถึงความสามารถในการเอาชีวิตรอดและความสามารถในการต่อสู้ตามลำดับ ชั้นที่ 8 หลัวเฟิงก้าวข้ามกำแพงแห่งกาลเวลาและอวกาศและเข้าสู่ชั้นที่ 8 ของดินแดนแห่งการทำลายล้าง ชั้นที่ 8 นี้ปกคลุมไปด้วยหมอกและร่างสีดำสูงตระหง่านก็โผล่ขึ้นมาจากพื้นดิน ร่างกายของเขาปกคลุมไปด้วยกรอบเกล็ดสีดำ ดวงตาเดียวเต็มไปด้วยเปลวเพลิงสีแดงฉาน ขณะที่จ้องมองหลัวเฟิงอย่างเย็นชา ท่านหลัวเฟิง ท่านมาที่นี่เพื่อยึดครองชั้นนี้ของโลกแห่งการทำลายล้างเหรอ บรรพบุรุษอูกู่ หลัวเฟิงมองอีกฝ่าย ร่างสูงใหญ่สีดำนี้เป็นหนึ่งใน5อันดับแรกของสิ่งมีชีวิตอมตะทั้ง12แห่งค่ายไอพี บรรพบุรุษอูกู่ ข้ามนอไอจอว่าท่านสัมผัสได้ข้าได้สำรวจอย่างต่อเนื่องจากชั้นแรกของโลกแห่งการทำลายล้าง ใช้เวลาหลายยุคในแต่ละชั้น หลัวเฟิงกล่าว ข้ากำลังสำรวจหุบเหวแห่งการทำลายล้างเพื่อฝึกฝน ข้าจะไม่ยึดครองชั้นนี้ของโลกแห่งการทำลายล้างจากท่าน ท่านคิดว่าข้าจะเชื่องั้นเหรอ บรรพบุรุษอูกู่โต้กลับอย่างหงุดหงิด เหล่าผู้ฝึกฝนของท่านยึดครองจากข้าไปมากกว่า1ครั้งแล้ว นี่คือชั้นที่ 8 โดยมีเจ้าไนกู่อยู่ที่ชั้น 9 หมิงหวงจิน และโม่หมานอยู่ที่ชั้น 11 ถึง 13 ตามลำดับ อูกู่อยู่ในยุคสมัยเดียวกับผู้อาวุโสหยวน แต่ต่อมาเขาก็ถูกเหล่าผู้ฝึกฝนแซงหน้าไปทีละคน ซึ่งแต่ละคนทำให้อูกูปวดหัวอย่างมาก ทำให้เขาดูเงอะงะ ข้าสัญญาว่าจะไม่ยึดครองชั้นนี้ของโลกพินาศ ข้าขอเพียงข้อเดียว ช่วยจัดการทูตโลกทั้งหมดให้มาล้อมข้าที เพียง1หรือ2ยุค หลัวเฟิงกล่าว เพื่อช่วยฝึกฝนของเจ้าเหรอ บรรพบุรุษอูกู่ส่ายหัวเบาๆ ถ้าเจ้าต้องการล่ะก็ แม้จะไม่ได้ยึดครอง บรรพบุรุษอูกู่ก็ไม่ต้องการร่วมมือ ก่อนหน้านี้ค่ายไอพีคได้บุกดินแดนผู้ฝึกฝน และบรรพบุรุษอูกู่คือผู้ที่บุกโจมตีมากที่สุด ในเวลานั้นร่างที่แท้จริงของบรรพบุรุษอูกู่ประจำการอยู่ในดินแดนที่ถูกยึดครอง แต่สิ่งที่ได้มาอย่างยากลำบากทั้งหมดต้องถูกคืน เพื่อจะได้สิ่งที่เขายึดครองกลับคืนมาเหรอ บรรพบุรุษอูกู่ไม่พอใจกับเรื่องนี้จริงๆ ความเป็นอมตะเขาเคยทนทุกข์ทรมานกับความอัปยศอดสูเช่นนี้เมื่อตอนไหนกันนะ แต่ในเวลานั้นเหล่านักรบไอพีคทั้งหมดได้ตัดสินใจร่วมกัน เขาจึงไม่สามารถต่อต้านได้ แต่ในขณะนี้ข้าไม่มีทางร่วมมือกับเจ้าได้ ออกไปจากที่นี่ซะแล้วไปยังชั้นถัดไป บรรพบุรุษอูกู่เยาะเย้ยอย่างเย็นชา ไม่ให้ความร่วมมือเหรอ สีหน้าของหลัวเฟิงจริงจังขึ้น งั้นข้าก็ทำได้ เพียงต้องบังคับให้เจ้าร่วมมือกันสินะ บังคับให้ข้าร่วมมืองั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าถ้าข้าไม่ต้องการ เจ้าก็แตะต้องทูตโลกไม่ได้ บรรพบุรุษอูกู่เยาะเย้ยอย่างเย็นชา พอแล้วรีบออกไปจากชั้นนี้ของโลกพินาศซะ แค่คิดก็เกิดเมฆดำทะมึนลอยฟุ้ง กว้างใหญ่และทรงพลัง เมฆดำทะมึนไร้ขอบเขตปกคลุมหลัวเฟิงในทันที และในเมฆเหล่านี้มีพลังแห่งโลก เพิ่มเติมจากชั้นโลกพินาศนี้ พลังนี้สามารถรวมศูนย์ไปยังทูตหลายร้อยคน หรือใช้เพื่อพัฒนาตนเองก็ได้ การรวมตัวกันเป็นทูตโลกเป็นวิธีที่ดีที่สุดที่จะเพิ่มพลังต่อสู้ให้ถึงขีดสุด เพราะพลังแห่งการทำลายล้างที่มีอยู่ในชั้นโลกนี้ไม่ใช่สิ่งที่บรรพบุรุษอูกู่ถนัดออกไป บรรพบุรุษอูกู่มีพละกำลังต่อสู้อยู่ในระดับเทพทั่วไปอยู่แล้ว ด้อยกว่าเล็กน้อยในด้านความสามารถในการต่อสู้ แต่ทรงพลังมากในด้านขอบเขตแกนชีวิตของเขา สามารถผสานเข้ากับพลังของเขา และปรากฏร่างกายอวตารใดก็ได้ นั่นเป็นเหตุผลที่เขากล้าที่จะตั้งร่างแท้จริงของเขาไว้ในดินแดนที่ถูกยึดครองเพียงลำพังในตอนนั้น เพียงแค่คิด เช่นนั้น แกนชีวิตก็ผสานรวมจากสถานที่อันไกลโพ้นเข้ากับร่างอวตารนี้ ทำให้ร่างอวตารนี้เป็นร่างแท้จริง ด้วยพลังแห่งโลกทำลายล้างที่หลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่อง มันจึงก้าวขึ้นสู่สถานะที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างรวดเร็ว แม้จะได้รับการเสริมพลังจากพลังแห่งโลกทำลายล้าง ก็ยังแข็งแกร่งกว่าร่างแท้จริงในสถานะปกติถึง3เท่า ตูม เมฆสีดำทะมึนจำนวนมหาศาลโพย พุ่งเข้าใส่หลัวเฟิง พยายามบีบให้เขาออกไป เมฆเหล่านี้หนักอึ้ง ออกไปซะ บรรพบุรุษอูกู่ดูถูกเหยียดหยามหลัวเฟิง ต้องการให้ข้าร่วมมือกับผู้ฝึกฝนอย่างเจ้างั้นเหรอ เจ้าผู้ฝึกฝนคนนี้ช่างอวดดีจริงๆ ทันใดนั้นแสงดาบเย็นเยียบก็ส่องประกายออกมา แสงดาบนี้ทะลุผ่านชั้นเมฆดำในทันที แม้กระทั่งสัมผัสร่างของบรรพบุรุษอูกู่ บรรพบุรุษอูกู่ รู้สึกได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวที่ฟาดฟันผ่านร่างของเขาในทันที ราวกับร่างของเขาจะถูกแยกออกจากกัน แยกออกจากกันงั้นเหรอ บรรพบุรุษอูกู่ตกใจและโกรธมาก แล้วหันหน้าไปมองแสงดาบที่โอบล้อม ได้ฟาดฟันลงสู่เบื้องลึกของโลกแห่งการทำลายล้าง มุ่งตรงไปยังแก่นแท้ของเงาแห่งต้นกำเนิด แย่แล้ว บรรพบุรุษอูกู่ตกใจความเร็วของเขาในตอนนี้ต่ำกว่าหลัวเฟิงมาก พลังแห่งโลกการทำลายล้างที่ถูกเสริมพลังในร่างกายของเขา ในตอนแรกก็สลายไปอย่างรวดเร็ว ก่อตัวเป็นทูตโลกมากถึง 550 คนอย่างรวดเร็ว หยุดมันซะ บรรพบุรุษอูกู่รีบออกคำสั่งผ่านทางจิตทันที กลุ่มทูตโลกที่รวมพลังกันนี้ด้อยกว่าเขาเพียงเล็กน้อย ตราบใดที่พวกเขาสามารถหยุดยั้งหลัวเฟิงได้ เขาก็จะรวมพลังกับทูตโลกได้ ทูตโลกต่างออกคำสั่งพยายามขัดขวางไว้อย่างเต็มกำลัง วูบ แสงดาบคมกริบพุ่งผ่านในชั่วพริบตาเฉือนทูตโลกกว่า 300 คนขาดเป็นสองท่อน ด้วยการฟันเพียงครั้งเดียว แสงดาบแทบจะไม่มีสิ่งใดมาขัดขวางไว้ได้ พุ่งไปยังจุดที่เงาแห่งต้นกำเนิดอยู่ แม้แต่บรรพบุรุษอูกู่ก็ยังไม่ทันได้ตั้งตัว แต่เขาก็รู้สึกว่าตนเองสูญเสียการควบคุมชั้นของโลกพินาศนี้ไปแล้ว อูกู่ เจ้าไม่จำเป็นอีกต่อไปไสหัวไปให้พ้น หลัวเฟิงปรากฏตัวขึ้นเสื้อคลุมสีแดงโลหิตของเขาพลิ้วไหวไปมา และมองด้วยสายตาที่เย็นชา เป็นไปได้ยังไง นี่เป็นไปไม่ได้ บรรพบุรุษอูกู่ไม่เข้าใจภายใต้การเสริมพลังของโลกนี้ เขาน่าจะสกัดกั้นไว้ได้นี่แม้เพียงเสี้ยววินาที หลัวเฟิงผู้นี้ไม่เคยแสดงพลังอันน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้มาก่อนในการต่อสู้ระหว่างสองฝ่ายครั้งที่แล้ว